สวัสดีทุกคนนะครับ ผมภูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีไมโครโฟนตัวหนึ่งนะครับ มารีวิวให้ทุกคนฟังอีกแล้วเนาะซึ่งก็เป็นไมโครโฟนจากทาง FIFINE นะครับนั่นก็คือ FIFINE Microphone K678 ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับที่มีราคาอยู่ราวๆประมาณ 2,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมารีวิวแค่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผมจะมาแจกเจ้าตัว FIFINE K678 ตัวนี้ให้คนที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ส่วนกติกาจะเป็นยังไงสามารถรับของได้ยังไงเนี่ยโปรดติดตามไปถึงท้ายคลิปนะครับ ผมจะบอกก่อนจบคลิปเนาะ แต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูรีวิวสั้นๆของผมเลยดีกว่าว่าเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทาง FIFINE อีกครั้งนะครับ ที่ support เจ้าไมโครโฟน K678 ตัวนี้มาให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับ แล้วก็ทำ Giveaway ให้เพื่อนได้ไปใช้งานจริงๆนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับจะไม่ใช่เจ้าตัว FIFINE K678 นะครับแต่จะเป็นตัว Shure MV7 ไมค์หลักของผมณตอนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้ไมค์เจ้า K678 หลังจากนี้นะครับที่ผมใช้เจ้าตัว MV7 ก่อนเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้เสียงในต้นคลิปของทุกๆคลิปของผมนะครับมันเป็นเสียงที่มันคล้ายๆกันที่มันเหมือนกันนะครับก็เลยใช้ไมค์ตัวนี้ก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้เสียงจากเจ้าตัว FIFINE K678 นะครับอ่ะตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นะครับจะเป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัว FIFINE K678 ตัวเล็กๆตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวขอให้ดู ซึ่งณตอนนี้นะครับบ้านผมเนี่ยมีฝนตกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบคนที่แบบอาบน้ำอยู่อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็อาจจะมีเสียงเข้ามาบ้างนะครับเราจะได้วัดไปเลยว่าเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการรับเสียงรอบข้าง หรือว่าเสียงฝนอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะสามารถตัดได้ดีหรือเปล่านะครับแล้วก็ระยะที่มันตั้งอยู่ที่โต๊ะอย่างนี้เนี่ยถ้าเราไม่ติด boom arm นะครับมันจะรับเสียงได้แค่ไหน เดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังในคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ build quality หรือว่าวัสดุคุณภาพก่อนเลยนะครับว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันทำมาดีแค่ไหนนะครับแต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่า gain ของไมค์ณตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 65%นะครับแล้วก็จะอยู่ในรูปแบบดั้งเดิมของมันเลยนะครับผมจะไม่ได้ไป mod อะไรมันให้มันเสียงดีขึ้นนะครับอันนี้เป็น stand ที่มากับตัวไมค์และตั้งไว้บนโต๊ะแบบที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำมาจาก metal ทั้งหมดเลยนะครับก็คือเหล็กนะครับซึ่งมันให้ความรู้สึกที่มันแบบแข็งแรงอ่ะใช้ยังไงมันก็ไม่พังอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้าตัว AmpliGame A8 จากทาง FIFINE ที่ผมเพิ่งรีวิวไปไม่นานมานี้นะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับจะมีเรื่องของอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็กเนี่ยก็แค่ตัว pop filter แค่ตรงนี้เองนะครับที่เป็นเหล็กเนาะแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยก็ ไม่น่าจะต้องบอกอะไรมากมายนะครับว่ามันแตกต่างแค่ไหนเนาะอันนั้นพลาสติกอันนี้เหล็กนะครับให้ความรู้สึกที่มีน้ำหนักมากกว่าพอสมควรนะครับรู้สึกแข็งแรงกว่ามากด้วยโอเคต่อมานะครับเรามาดูกันว่าเจ้าไมโครโฟนตัวเล็กตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมันมีฟีเจอร์อะไรให้เราใช้บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องของ pattern เสียงก่อนแล้วกัน pattern เสียงของตัวนี้เนี่ยจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่มีรูปแบบรับเสียงแบบ cardioid เหมือนเดิมนะครับเหมือนเจ้าตัว AmpliGame A8 เลยครับก็คือมันจะรับเสียงด้านหน้าแล้วก็ไปด้านข้างนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะไม่รับเสียงข้างหลังเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเสียงที่ผมพูดอยู่ตรงหน้าไมค์เลยนะอยู่ห่างประมาณแบบ ไม่รู้อะผมไม่รู้ประมาณกี่เซนนะประมาณ 20 เซนได้มั้งอ่ะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมไปทางด้านข้างเนี่ยอ่ะเสียงมันก็จะเหมือนหายไปนิดนึงนะครับซึ่งด้านหน้าของตัวไมโครโฟนนะครับเพื่อนๆจะต้องเจอโลโก้ FIFINE นะครับแล้วก็ปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับปุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่ม mute toggle switch นะครับก็คือถ้าเรากดไปนะครับไฟสถานะเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับนั่นหมายความว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยถูก mute อยู่นะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันกลับมาเป็นปกตินะครับผมพลิกไปด้านหลังนะครับเราจะเจอ knob 2ปุ่มนะครับปุ่มบนเนี่ยมันจะไว้ปรับ gain ของตัวไมโครโฟนครับก็ปรับได้เลย0ถึง100เนาะส่วนปุ่มด้านล่างนะครับเอาไว้ปรับ Headphone volume นะครับเผื่อใครที่อยากจะมอนิเตอร์เสียงระหว่างที่เพื่อนๆพูดอยู่นะครับก็สามารถเสียบสาย 3.5 เนี่ยเข้าไปที่ตูดของไมค์ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปปรับระดับเสียงที่ปุ่มด้านล่างเอาได้เลยนะครับซึ่งที่ตูดของไมโครโฟนนะครับมันจะมี 3 พอร์ตเนาะก็คือพอร์ต USB ไว้สำหรับการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็แจ็ค 3.5 นะครับไว้สำหรับมอนิเตอร์เสียงใช่ไหมแล้วก็รูตรงกลางนะครับจะเป็นไว้กับต่อกับ boom arm นะครับอย่าคิดว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมันเป็นไว้สำหรับต่อสาย 3.5 นะไม่ใช่นะครับอย่าต่อผิดนะครับเสียงไม่ออกนะครับซึ่งก็ประมาณนั้นแหละครับสำหรับในเรื่องของฟีเจอร์ของไมโครโฟนตัวนี้สิ่งที่มันทำได้นะครับก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับส่วนเจ้าตัวเรื่องของ stand เนี่ยก็แข็งแรงดีนะครับให้ความรู้สึกเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับการขึ้นลงหรือว่าการทิวขึ้นลงของเจ้าตัวไมโครโฟนเนี้ยผ่านไอตัวหมุนๆที่มันติดอยู่ตรง stand ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านใต้ของตัว stand เนี่ยมันจะมี feet มาให้ด้วยนะครับเพื่อไว้กันลื่นอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับใครที่ไม่อยากใช้เจ้าตัวไมโครโฟนที่มันตั้งกับโต๊ะอย่างนี้นะครับอยากจะต่อกับ boom arm เนี่ยมันทำยังไงนะครับขั้นตอนก็ง่ายๆมากๆเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือหมุนไอตัวปรับระดับความแข็งของการทิ้วของตัวไมโครโฟนที่มันติดตรง stand เนี่ยให้มันหลุดออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ดึงตัวไมโครโฟนออกมาเนาะแล้วก็เอาตัวอะแดปเตอร์นะครับที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับเสียบเข้าไปกับตัวไมค์ด้านตูดของตัวไมค์นะครับแล้วก็เอาตัวไมโครโฟนเนี่ยไปหมุนเข้ากับ boom arm ของเพื่อนได้เลยนะครับแค่นี้เองก็ต่อกับ boom arm ได้แล้วนะครับโอเคในเรื่องของเสียงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะได้ยินมามากพอแล้วนะครับกับเจ้าตัว FIFINE K678 ตัวเล็กตัวนี้เนาะแต่เพื่อเห็นการเปรียบเทียบมากขึ้นนะครับว่าเจ้าตัว K678 ตัวนี้เนี่ยมันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาเปรียบเทียบกับเจ้าตัว FIFINE AmpliGame A8 ตัวนี้ที่ผมเพิ่งรีวิวไปด้วยนะครับเพื่อเห็นภาพมากขึ้นเนาะว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เจ้าตัว AmpliGame A8 มีก่อนแล้วกันก็คือมันมี shock mount แล้วก็มี pop filter มาให้นะครับในขณะที่เจ้าตัว K678 เนี่ยมันจะมีแค่ stand มาให้แต่ว่าไม่มี pop filter มาให้นะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนเนาะระหว่างมีกับไม่มีนะครับ โอเคเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ pop filter นะครับเจ้าตัว K678 ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆใช้งานมันกับโต๊ะหรือว่ากับ boom arm ก็แล้วแต่นะครับแล้วเพื่อนไม่ได้เข้าใกล้มันมากเนี่ยในเรื่องของเสียงพอพานซอโซ่อย่างนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่ทุกคนแบบเข้าไปใกล้มันมากขึ้นนะครับเสียงพอพานกับเสียงซอโซ่เนี่ยมันก็น่าจะแบบได้ยินมากขึ้นแล้วก็แบบน่ารำคาญมากขึ้นเนาะแต่ว่าในขณะที่เจ้าตัว AmpliGame A8 ตัวนี้นะครับมันจะมี pop filter อย่างที่ผมบอกไปนะครับแถมมาให้นะครับเรื่องของเสียงพอพานกับเสียงซอโซ่อะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็จะน้อยลงมากๆนะครับบางทีแทบจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดไม่ได้พูดกับมันใกล้เกินเนาะซึ่ง character เสียงโดยรวมของเจ้าตัว FIFINE K678 ตัวนี้นะครับผม อยากจะบอกงี้ดีกว่าว่าผมไม่ได้ว้าวเท่าตอนแรกที่ผมรีวิวเจ้าตัว Ampligame A8 นะครับ ตอนที่ผมทดสอบเจ้าตัว A8 แบบพูดให้เพื่อนฟังเนี่ย เพื่อนผมบอกว่ามันเหมือนเสียงที่ออกมาจากเสียงผมจริงๆอ่ะ เหมือนกับไม่ได้ผ่านไมโครโฟนไม่ได้ถูกดัดแปลงอะไรอย่างนี้นะครับ ในขณะที่เจ้าตัว K678 ตัวนี้เนี่ย เสียงพูดของผมนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ทั่วๆไปอ่ะ มันเหมือนจะมีการแบบ compress นิดนึงนะครับ เพื่อให้เสียงเรามันแบบ มันดูดีอ่ะ แต่มันจะไม่ใช่เสียงที่มันมาเหมือนกับคล้ายๆเสียงเรานะครับ แต่จะเป็นเสียงที่มันโดนตัดแต่งดัดแปลงให้มันแบบดูดีขึ้นในแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือมันไม่ใช่เสียงที่มันเหมือนกับเป็นเสียงผมแล้วกันง่ายๆนะครับ ส่วนเรื่องการเก็บเสียงภายนอกนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้ยินเลย ตอนนี้คือฝนตกหนักมากนะบ้านผมอะคือมันมีเพิ่มแบบสังกะสีที่มันอยู่ <laughs> ข้างนอกด้วยนะครับ ก็อาจจะได้ยินมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ยินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวไมโครโฟน2ตัวนี้นะมันทำได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของการเก็บเสียงภายนอกเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวคีย์บอร์ดของผมนะครับมาทดสอบให้ดูด้วยว่า ถ้าเกิดว่าพูดไปด้วยพิมพ์ไปด้วยเนี่ยเสียงจะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับแป๊บ ผมจะตั้งไว้ข้างหน้าเลยนะครับ อันนี้เนี่ยนอกจากจะทดสอบเรื่องของการเก็บเสียงหรือว่า ambience ภายนอกแล้วนะครับ มันจะเป็นการทดสอบเรื่องของ shock mount ที่เจ้าตัว A8 มันมี แต่ว่า K678 ไม่มีภายในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมพิมพ์คีย์บอร์ดไปณตอนนี้เนี่ยโต๊ะมันจะสั่นนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะได้ยินข้อแตกต่างเลยว่าระหว่างที่มันมี shock mount กับไม่มี shock mount เนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มพิมพ์แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด Brown Switch นะครับ อันนี้เสียงก็จะมาจากเจ้าตัวAmpliGame A8 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสับไปเจ้าตัว FIFINE K678 บ้างนะครับ ว่ามันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ กับในเรื่องของเสียงเจ้าตัว FIFINE K678 นะครับ แล้วก็ FIFINE Ampligame A8 ตัวนี้นะครับผม ทีนี้มาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเจ้า K678 ตัวนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่า มันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เสียงที่มันอัปเกรดขึ้นนะครับ จากพวกแบบ Gaming Headset เช่นแบบ HyperX Cloud 2 Logitech G Pro X เจ้าตัวนี้ก็น่าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่น่าจะมีข้อสงสัยอะไรมาก ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการไมโครโฟนที่มันเสียงดีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีวัสดุที่มันแข็งแรงเนี่ย K678 ก็น่าจะเป็นตัวเลือกระดับต้นๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆควรจะเลือกหานะครับ มันมีไมโครโฟนอีกเยอะแหละที่มันแบบราคาประมาณนี้แล้วก็ทำเสียงได้ดีนะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมมองว่ามันดีแล้วกัน ทีนี้มาถึงช่วง Giveaway หรือว่าช่วงแจกของกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าผมจะมาแจกเจ้าตัว FIFINE K678 ตัวนี้ที่ผมทำการรีวิวอยู่เลยนะครับ กติกาก็ง่ายๆเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปกดไลค์เพจใหม่ที่ผมเพิ่งตั้งนะครับใน Facebook ของผมด้วยนะครับ เพจชื่อภูหยุ่นเนาะก็คือชื่อเหมือนช่อง YouTube ของผมเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือกด follow ช่อง YouTube ช่องนี้ของผมนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือคอมเมนต์ว่าสาธุ99นะครับ แค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ สุ่มผู้โชคดี แล้วก็มาโพสต์ใน YouTube Community นะครับ แล้วก็โพสต์ในเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ ว่าผู้โชคดีเนี่ยจะเป็นใครนะครับ วันที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันพุธที่ 7 กันยายนเนาะ เพราะงั้นผมจะให้เวลาประมาณ9 วันนะครับ ถึงวันที่ 16 กันยายน 2022 นี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผม บ๊ายบาย